ฉันมา
มันเข้า มาดิมิดเคได้หนึ่งว่ะ โดนกูแน่แหละได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่ง
ขี้โม้จังวะ
โอ้เลยครับกู
เสียงเป็นอะไรวะแหลก
ของแท้แล้วกู เน็ตมึงก็เปล่าน้อง
ๆกูดูพูดในโอ่งนี่สัส
เสียงแหลกเลย กูได้โอ่งเฉย ก็เน็ตกูอย่างปิงเลยดีกว่าไอ้เหี้ย
โง่
แม่งถึกไหนเนี่ย
ของดีๆไปชิ้นแรก
ไอ้เหี้ยอู้ของอย่างโง่ไอ้เหี้ย
โอ้ของอะไรวะเนี่ย
ของเล่นโง่ๆไอ้เหี้ยขายทิ้ง
โอ้แต่ตัวดีจัด
ตัวดีก็เล่น
เอ่อ รออะไรอะตัวดีกูเล่นอยู่แล้ว
เจ็ดแม่ฟอร์เรนว่ะไอ้เหี้ย โอ้ของดีอยู่ไอ้เหี้ยเชียวไอ้สัสมึงดูของกูดิไอ้เหี้ยอย่างโง่
ไหนวะไม่เห็นไอ้อะมันไม่ใส่ตัว
ไอ้เหี้ยความเรียกที่ห้าเปอร์เซ็นต์เลยชี้
นี่ไง โดนไปดิ <laughs>
โอ้โหนี่อะไรกูไม่เป็นตัวไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมึงก็แพ้
แพ้อะไรเพิ่งเริ่มเองน้อง
เดี๋ยวนี้ทำตัวสามดาวกูทำไม่ค่อยเก่งเลยหาทำตัวสามดาวด้วย ทำตัวอะไรดีวะ
วันนั้นแม่งกูทำนาคอสามดาวเหี้ยอย่างโหดไอ้เหี้ย ไม่โคตรโหดอะชิ เชี่ยลำมันแตกลำมันแตกโคตรถึกด้วยไอ้เหี้ย
โอ้ยสามดาวเนาะ ตัวเลยสามดาวก็โหดเนี่ย
ไม่โหดจริงนะคอสามดาวไอ้เหี้ย แม่งกูได้การอัพดาวมาสองอันอ่ะไอ้เหี้ยกูใส่แม่งเลยไอ้เหี้ย
ทำ เออเนาะมันต้องมีการอัพดาว คนคนมีฟอร์เรนเยอะจังวะ
สองอันอ่ะ
โอ้โหฟอร์เรนลืมเลย กูแตกไหมนี่
กูว่ากูว่ามีนะแต่กูไม่ซื้อไอ้เหี้ย ชี้ดวงนะ
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ล่วงว่ะ สวยขี้เกือบตาย
ที่แม่งติดเกียวอ่ะ
รออะไรคนมันดวงดีอะ ประมาณนี้แล้วกัน
เอาแต่ใจ
เฮ้ยคนไม่ซื้อหมากสองคนเลยเหรอวะ เอ้ยสวยเจอคนไม่ซื้อหมากแล้ววะ <laughs> โคตรนิ่ม
เหี้ยนี่ดีใจจัดไอ้เหี้ย ชนะรัวแม่งแจกดีนะกูบอกเลยไอ้เหี้ยตอนเริ่มต้นเนี่ย
เออชนะชนะรัวๆแม่งดีกว่าแพ้รัว
ถ้าไม่มีแบบของดีๆอ่ะ แม่งถ้ามีของดีๆแบบถ้าตัวดีๆอ่ะกูเล่นเลยกูของโง่ไอ้เหี้ยตัวก็โง่อีก
ๆโอ้ย กึ่มไง คนกึ่มอ่ะมันก็จะได้แบบนั้นแหละ
ปากดีปากอย่างดีเหี้ย ดีเหรอเหี้ยโดนกูไอ้สัส ไม่ใส่เลยดีว่ากู
อืมไม่เอาดีกว่า หายทิ้งไง ประมาณนี้สวย ประมาณนี้สวยเลย
แม่งตัวอย่างโง่นะวะไอ้
เฮ้ยของดีว่ะ
ใช่เหรอ ไม่ไหวเหี้ย โอ้โหเหี้ยของเมดโง่ๆมา เกมไอ้เหี้ย
อ๋อของโง่ๆก็อยู่กับคนโง่ๆไง ก็ปกติล่ะ
ได้ ปากอย่างดีเหี้ยได้สัส
<laughs>
เหี้ยปากอย่างดีไหมเหี้ย
โอ้ยมียอนด้วยว่ะ โอ้สภาพของเฮีย โคตรกาก
เหี้ยของอย่างโง่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงดูที่สามดิ
เสียจัด
เฮียน่ากลัวจัด
อะไรวะ ของดีเหรอ
เออตัวก็ดี
เออเชี่ยแม่งเอ้ยทั้งทอยทั้งไอ้เชี่ยนั่นไอ้สัตว์
ฟอเรนเวลสองด้วยพระเจ้า
เนี่ย โอ้โหกูเจอด้วยไอ้เหี้ยเจอแม่งด้วยไอ้สัตว์
<laughs> ใช่เหรอ
โอ้โหแทงกูแตกแทงกูแตกเออรออะไรอ่ะ
สภาพ
ไม่เอ้ยเอา เออ
นี่ไงมึงแพ้ไงแพ้ก็ดีแล้วเจ้า
ยี่สิบสาม
ดีกว่าชนะ
แพ้ตัวหนึ่งแพ้ตัวหนึ่ง หาสั่งวันนี้อ่ะวัดถอนสั่งบอกเลยโคตรก๊อป
โอ้โห มันให้พลังงานกับล็อกชิลกูให้เลือก โอ้ย
พนักงานตัว
ไม่ไม่เป็นบูมสติ๊กอะ
อ๋อ
โอ้แทงเยอะจังวะ อืมตัวอะไรดี โอเคกำลัง work โอเคประมาณนี้แหละ
ไว้แพ้ไปเลยกูไอ้เหี้ย โอ้ฟอร์เรนอีกแล้วไอ้เหี้ยเจอได้ฟอร์เรนแมงเหรอวะ
เฮ้ย
เป็นกูแอลฟอร์เรนเนี่ยไอ้เหี้ย
เออเจอฟอเรนบ่อยยังวะ โอ้โหแพ้
ของกูแม่งยัง โอ้โหแพ้แล้ว
เฮ้ยแพ้ไหมวะ เฮ้ย เฮ้ยชนะว่ะชนะได้ไงวะเนี่ย
หัวเราะชอบใจไอ้เหี้ย
ชนะเฉยงงแตก
เคสมันเนี่ยไอ้เหี้ย ใส่กูว่า เคสมันอย่างนี้ไอ้เหี้ย
คนที่ไม่ชนะเรือๆหรือไม่แพ้รัวๆแม่งไม่ขึ้นเวลเวลหกเลย เดี๋ยวเลย
กูนี่ยังไม่เคยชนะเลยเนี่ยเหี้ยแพ้ห้ารอบติดเลยไอ้เหี้ย
ชนะห้ารอบติด <laughs> กูก็เจออมรินแน่เลยรอบต่อไปเนี่ย โดนกูเลยโดน
เจอเหี้ยอะไรบ่อยจังเนี่ย มาเจอเหี้ยอะไรกู
เฮ้ยอุ้ยเฮียเจอคนตึงไอ้ทิพหายเออ
เจอไอ้เหี้ยไอ้ฟอร์เรนอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวฟอร์เรนกันไอ้เหี้ย มาดิฟอร์เรนโง่ๆไอ้สัสโง่เลย เหี้ย
โอ้แพ้ว่ะ
อันตีอันตีเคสเคสอันตีก่อนดิเฮ้ยเอาตายเฮ้ยเออ เออไอ้เหี้ยตีตีเคสกูจับไม่เจอน้ำกูหรอกขอเลย
โอ้โหตัวเดียวเอง ปะโถเอ้ย
ชี้แพ้เหรอน้อง
เซ็ง
ชี้แพ้คนไหนวะ
แพ้ไอไออันดับสามอ่ะ ที่มันตึงๆอ่ะ
จัดเลยเหรอ
อ่า เออ เปลี่ยนวิธีเล่นกัน เจอกู อืมประมาณนี้แหละ
ของไม่โอ้ชิบหายเลยไอ้เหี้ย แพ้ไอ้เหี้ยเจอไอ้เหี้ยที่สามโอ้ป่วยเหอะ ของไม่อย่างดีเหี้ยทอยสองอันป่วยพ่อมึงอะ
เออของดีจริงนะ ตัวก็ดีของก็ดี
โอ้โหเหี้ยสิบสี่เลยเหรอวะไม่แพ้ชนะแล้วไอ้เหี้ยกูสัส
ไม่เว้ยกูว่าเราต้องรีบขึ้นเวลเว้ยอมรินเราจะได้เจอตัวดีๆก่อน
ชนะ
ไม่งั้นสวยอ่ะ
แต่กูรีบ ตอนนี้
เฮ้ยนาคอสอ่ะ กูจะเอานาคอสมาทำไมวะเนี่ยพลังงานก็ไม่มี
กูได้เคสมาแต่กูไม่มีของใส่เลยเฮียมีของเวทหัวควยเกมไอ้สัส
นี่แหละมันตัดสินกันที่เวฟนี้แหละขอของดีๆไป เจมจำ
วงการเกมแม่ง ทำร้ายกูจัดเลยว่ะ
สภาพ
ไอ้เหี้ยดูดิไอ้สัสของอย่างโง่อ่ะไอ้เหี้ย
นี่ไหนวะ ไอ้ตัดเลือกก็ดีไม่ใช่เหรอ
แต่แค่เดียวดีดีเดียวไอ้เหี้ยนอกนั้นแม่งโง่ชิบหายเลยสัส
เฮีย มันจะหลุด
เฮ้ยกูเล่น โอ้โหได้ตายเกิดมาไอ้เหี้ย
โอ้โห โอ้โหได้เออคีกูได้เคียวอีกแล้วเดี๋ยวนะ
ใส่ยอนเอ้ยไอ้เหี้ยมันมาได้สัส
เออเอาเลยดี
แต่ไม่มีของว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
คลิตีเร็วตีเร็วกับคลิแล้วกันตายเหรอ
ไอ้เหี้ย ใส่ยอนแม่งหมดเลยไอ้สัส
อืมเราจะเล่นอะไรวะ เคียวแล้วกัน เคียวแต่ยอนไปแบบนี้แหละ อุ้ยเพต้ามาว่ะ เฮ้ย
กูใส่
เปลี่ยนวิธีเล่นเลยดีครับแบบนี้
ชงช้างไม่มาเลยไอ้เหี้ย แพ้ไม่เนี่ยกูไอ้เหี้ย โอ้โหพ่อมาปล่อยแทงกูแทงกูแตกไอ้คุย พ่อมึงเถอะไอ้เหี้ยโอ้โห ก็เป็นล้านไอ้เหี้ยกูดูทรงเนี่ย
เฮ้ยเลือดเหลือสี่สิบแล้วไอ้กระจอก
เย็นอยู่น้องไอ้เหี้ย ของก็ไม่มีเลยเฮ้ยเอาดิเอามันแตกนี่สักสองตัวนี้ตัวเดียวอู้ไม่ตายวะ
โหแพ้ว่ะ
ตัวเก้า
อะไรวะ ใส่ของไม่ทัน
ของนี้
โอ้ยมีแต่ของเดิมๆอีชิบหาย
เพื่อฟูพลังงาน เออไม่น่าได้ไอ้เหี้ยมันควักได้ ปาดเอาเข้าไปนี่หนึ่งคอสซูไอ้เหี้ย ไปเถอะกูเล่นบีทไปเนี่ย เดี๋ยวจัดเลยว่ะ
เล่นยอนดีวะเล่นยอนก่อนแล้วกัน มึงดูของก็ดิของแม่งซ้ำสองชิ้นอะ พระเจ้าช่วย
ของกูไอ้เหี้ยอย่างควยเลยสัส
เฮ้ยของมึงก็เริ่มดีแล้วนี่หว่าทำไมของเยอะกูวะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
โอ้ฟอร์เรนแม่งแทงรัวๆเลย
โอ้โหเหี้ยไม่ได้นำเลย
ขวยเออควันอ่อนนอนผวา
แพ้ไอ้เหี้ย
โดนแม่งตบอีกแล้ว
โอ้โหลบสิบเอ็ดเหี้ยเลือกกูเลย ยี่สิบ
ยี่สิบพระเจ้า
เฮ้ยกูเคย กูเคยเล่นเลยหนึ่งแม่งรอดเฉยเหี้ยที่หนึ่งเฉยเหี้ยสองรอบอ่ะชิเลือกกูเหลือหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ยสองรอบอ่ะ
เนี่ยมึงจะแพ้ตานี้ได้แหละเหี้ยไม่ต้องพูดเยอะหรอก
เฮ้ยเหี้ยอะไรครับไอ้สัตว์ ย้อนกูสองสองดาวเลย ของเสียยอนเนี่ยไอ้เหี้ยมันคว้าไม่ไม่มีทรงเลย มากูเฮียบีดมาแล้วสัตว์
Someone help me อ่ะกูฟูลสุดแล้วเนี่ยตอนนี้น่ะ
ไม่บีดดีกว่า
ก็ยังไม่เจออมรินทร์เลยวะ
เจอน้ำเชี่ยอะไรกูมาดิตัด มาดิไอสัตว์ที่หนึ่งเหรอมึงโอ้โหเออย้อนเดี๋ยวเอออย่าแทงเออ มาดิไอสัตว์ กูเหลาหมดอ่ะมาดิ
โอ้โหตัดเลือด
มาดิ มาดิ
แตกเลย
มาดิ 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 เหี้ยที่หนึ่งก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าไอ้เหี้ย โดนกู
กูชนะแค่ที่หนึ่งเนี่ยที่เหลือแพ้หมดไอ้สัส
อ่ามา ปากอย่างดีเหี้ยได้สัตว์
โอ้ยอนไหวไหมเนี่ย นะไอ้ฟอร์ลินก็เริ่มไม่ไหวแล้วแม่งดาวเดียวชิบหาย โอ้ย เดี๋ยวรอบนี้แบกไม่ไหวเปลี่ยนแม่งเลย
เหี้ยฟอร์เรนไอ้สัตว์เจอเหี้ยที่สองว่ะฟอร์เรนคุยจัดเลยเป่าวันเป่าวัน เฮ้ยไม่เป่าวะเป่าดิเฮ้ย โอ้โหเชี่ยฟอร์เรนคุยจัดเลยเฮ้ย
โอ้โหเฮ้ยหน้า ฆ่านาคอสตาย
ดิ มาดิวันออนวันมาดิ กูโดนว่ะเฮ้ย
กูเวลแปดแล้วนะเวลแปดคนเดียวเลยนะ ปึ๊บ
ไม่ก่อนชุด
ไม่มาเว้ยเฮ้ย ขาด ขาดเยอะอยู่เนี่ย ปึ๊บ มา
ขึ้นโลดีกว่าเนี่ย
ฟอร์เรนเดี๋ยวตาหน้ามึงออกแล้วกันเด้อไอ้กระจอก
ของเสียหวยจัดเลย
ขอพลังงานชิ้นหนึ่ง สมุดเขียวก็ได้
ได้กันได้ไอ้เหี้ยลัมเบอร์อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยเว้ย ถ้ากูได้ลัมเบอร์นะไอ้เหี้ย
อยากได้เอเซนก้าว่ะ
เออ
โอ้โหโอ้โหของพระเจ้า
กูกัดอับดาวว่ะ
โอ้ย
ใช่ได้ใช่เว้ยกู เฮ้ยเอเซกะฉีกูเจออยู่ เฮ้ยกูบ่เล่นว่ะ
กูเจอแล้วกูเจอแล้วมา เออ หึกูใส่อะไรผิดวะเนี่ย อ๋อ เออ ขายผิดชิบหาย ช่างมัน ตัวเดียว มาครับผม จังหวะนี้เพต้าเป่าสวยๆไป
เออมาดิสัตว์
ตูม
มาดิ มาดิเฮียกระโหลกกระลาสัตว์เอง สัตว์หัวแตก
เฮ้ยหนักจัด เรียบร้อย ยังโหด
เหี้ยเรียกกูเลยสิบสี่ไอ้สัตว์ หายแล้วน้อยสุดเลยว่ะเลือกกู
โอ้โหไม่มีพลังงานเลยอ่ะ เฮ้ย มันไม่มีพลังงานมันชี้ไม่ทันจริงเนี่ย กูจะเอามาทำไมเนี่ยอันนี้เดี๋ยวนะ เออ อัพเวลกัน อืมเอาอะไรเดี๋ยววะ อันนี้มันจะมีอะไรบ้างวะเนี่ย คลิ ปึ๊บ ขอเป็นแรงเบเกอร์ไป โอ้โห แรงเบเกอร์ไหมล่ะมึง
โอ้โหเสียของไม่ทันไอ้เหี้ยกูโดนปะเนี่ย
โอ้โหเจอที่หนึ่งชิบหายฟอร์เรนแม่งแทงกูยับเลย
เฮ้ยโดนตันไอ้เหี้ยชิบหายเอ้ยมาดิ
ไหวไหมเนี่ยล้างไป อาจารย์กล้า skill
ไปเหี้ยกระโหลกกระลา
มาดิเฮ้ยไหวเฉย
โอ้เหี้ย
ฮัลโหลฮัลโหลไหวเปล่ารอเลี้ยว ยืนอยู่คนเดียวเหงาปะล่ะนี่ไง ไหวไหมลิ้นน้อง เฮ้ย
ไหวชิว
เชียเทนว่ะ
ไหวชิวกูไหวชิวไหวชิว เดี๋ยวดูจากเช็ดก่อน
เอ็ดเคเทนสองดาว กูจะไหวไหมเนี่ยตัวละครกูหนึ่งดาวเยอะจัด แรงเบเกอร์ก็ไม่มี
เหี้ยเพต้านาคอสเล่นไปได้แล้วยังไม่วิ่งอีกเหรอเหี้ยนาคอสอีกแบบ
โห
เพต้าสองตัว
อมรินทร์แม่งคูฟฟูคอมแล้วนี่หว่า
กูว่ากู อะไรวะตัวตัวเหี้ยดาวเดียวมันเป็นร้อยสัตว์ แต่ของไม่ดีว่ะเหี้ยถ้าของดีนะกูบอกเลยเทนกูอย่างก๊อต
โอ้โหกูเจอม้ากูไม่มีตัดเลือดแพ้เลย โอ้ย
มาด้วยเหรอวะ
เออแม่งติดเคียว
เจ้ยขึ้น เก็บตังค์แล้วไอ้เหี้ย ขึ้นยากว่ะขึ้นเวลเก้ายากจัดกูไม่มีตังค์ หาตัวไอ้เหี้ยดาวเดียวไอ้เหี้ยอะไรวะ ที่มันทำบั๊กอะไอ้เหี้ยตัวทำบั๊กอะไอ้เหี้ยดาวเดียวไม่
เฮ้ยมาว่ะดีแลกเหรอ
เออ
เออกูอยากได้ดีแลกอยู่เนี่ยเฮ้ยอยากได้ อะไรมันดาซี่ไม่ใช่เหรอ
เออดาซี่ไม่รู้ไอ้เหี้ยมึงเหรอพูดไอ้สัส
เออ คีนี่ผ่ากูมั่วหมด
มึงอะพูดเองไอ้เหี้ย โอ้เชี่ยจะสับตรงนี้เดี๋ยวเหี้ย
เฮ้ยไหวไหมเนี่ยจาน
เออสับแบบนั้น
นาคอสมึงเอาไอ้เหี้ยไฮเตะตายดิสวย
เอง
สวยลำทีนึงนาคอส
ไป
โอ้โหไอ้เหี้ยลำแทงตัวเดียว เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
เหี้ยของทงของแท้งไม่ไหมกูวะ
ทำไมมัน มันขาดอะไรไปวะทีมกูเดี๋ยวนะมันขาดอะไรวะ โอ้ย เหนื่อยใจเลย
ไหวไปไหนชี้น้อง
ไหว
น้องไหวไปไหน เว้ย
จบรอบนี้ขึ้นเวลเก้าแล้วอืม เหนื่อยจัด
ขึ้นไม่ได้หรอกกู เดี๋ยวก็กูได้แค่กู
พลังงานขอพลังงานชิ้นเดียวชิ้นเดียวจริงๆไอ้ที่ลินยังไม่ตายเลยเนี่ยไอ้สัตว์
น่ากูไม่ตายกูของสุดอยู่แล้วกู
โอ้ยเบลดัมสองดาวไอ้สัตว์
อะไรครับเอากูไม่ลงอ่ะ ตัวหุบหูนะเว้ยตัวนี้อะไรหุบอย่างแม่นเนี่ยตัวอะไร
ตัวงู
อยู่ที่กูหุบอย่างแม่นนะ
พลังงานไป พลังงาน บาทบาทอัพดาวก็ได้มา
เอง เดี๋ยวเทพสามดาวไอ้เหี้ย
ฝันนะเปล่า เดี๋ยวกูซื้อเทมาตุนแม่งเลย
วัดเลยเนี่ยเหี้ย
ปึ๊บ เอ้ยเหี้ย
โอ้บัตรอัพดาวไม่เหรอวะเทพสามดาวมาอะไรก็ว่าเลยอะเทพสามดาวเว้ย
พลังงานไอ้สัตว์ กูอะไรดีวะ อืม
เฮ้ยขึ้นเชี่ยอะไรขึ้นไม่ได้เลยว่ะไอ้สัตว์รอบหน้ากูขึ้นแน่เลย
ให้ให้ต้องให้เพต้ามันได้เป่าวะ
กูรีได้หน้าสองดาวดีกว่าเนี่ย
อืมแบกไป
แต่ที่ได้เจอ จะเป็นช่วงเวลาก็รักคุณเป็นอย่างไร
เฮ้ยเยอะแล้วว่ะกูเริ่มฟูแล้วว่ะ
เจออันดับสองว่ะ
เอาลินแม่งชนะบ่อยจัดจนแม่งให้เป็นตัวสำรองแล้ว
ก็ ทางซ้อมใจหอนหลัง ว่าใช่เหรอเจอใครวะเจอสำรองกู เออ มันมีทรงว่ะเชี่ยทรงแพ้ว่ะ
โอ้โหนิดเดียวเอง
กูโดนเนี่ย กูแตกโอ้
โคตรกากเหี้ย
แพ้ได้ไงวะ
กากจัด
แม่งพี่อีกสามดาวโอ้กูแพ้ได้ไงวะไอ้เหี้ย เอ้ยยังไม่แพ้ว่ะอยู่เดี๋ยวสองเว้ย
เลือดท้องไอ้เหี้ยรอดได้ไงวะ ไอ้เหี้ย
สุดเว้ย เอออัน
ฮะ
อันนี้คืออะไร
อะไรพูดมาดิ
ไม่เป็นไรแล้ว
เจนี่กากผู้ชายแก
เอาตัดเลือดใส่ให้ตัวอะไรดีวะ ตัดเลือดใส่ให้ยอมเหนื่อยเหี้ย
โอ้โหเย้ยม้าสองตัว ไปเทนมึงเอาไปไปออกไป
เฮ้ย
เนี่ยเดี๋ยวกูจะเป็นคนตบมึงเองเนี่ยเนี่ยรอบนี้แหละโดนกูกระทืบไอสัตว์
เฮ้ยเชี่ยกูว่าปั้นไม่ทันไอ้สัตว์เอ้ย
มึงตายไอ้เหี้ย
เอ้ยจบละ
โดนกูกระทืบไอ้เหี้ยตายมึงอะ ตายตาย
แม่งสับอย่างสับอย่างโง่เลยว่ะ
ตายกูบอกเลย
โอ้โหแม่งสับทีละตัวพ่อมึงอ่ะโอ้
ตายเหี้ย
โอ้ไอ้เหี้ยสับทีละตัว
นี่ไง
แม่งไม่สับหันไปสับทางนู้นวะ
กู เลือดเหลือสองอ่ะ
ถ้าสับทางนู้นแม่งตายหมดแล้วไอ้เหี้ย
มันรอให้กูปิดฉากมึงไงฮัลโหล
โอ้ยเหี้ยกูว่าผ่านไม่ทันเฉยไอ้เหี้ย
motherfucker ฮ่าฮ่าไอ้เหี้ย
ไม่เออผ่านไม่ทันจบเลยกูไอ้เหี้ย
นี่ไงคุยกับรากม่วงรอแล้วกันนะ
เอ้ยกูผ่านไม่ทันเฉยหรอ
มันจะตายปุ๊บกูเจอเทนเลย
เอสดิ
รอไปรอไปเดี๋ยวก็จบ ดูพี่นะน้อง
กูว่าผ่านไม่ทันนี้หมดเว้นเก้าเลยสัส
สภาพ เฮ้ยแต่คนมันเหลือเยอะอยู่เนี่ย
ถ้า ถ้าทันนะ ลิลีน่ากูสองดาวอ่ะไอ้เหี้ย กูมีอาร์ตกับดาวด้วยไอ้เหี้ย
โหทำเอามาทำอะไรลีเลน่าสองดาว
โหดเว้ย
สู้เทนสองตัวสองดาวดีกว่า
หมดแล้วเหี้ยอะไรเทียนสองตัวสองดาวไอ้เหี้ย
โหดจะตาย
ไม่มีของเลย ชี้โดนนั่นน่ะ
ไหวไหมเนี่ยเฮ้ย
โอ้ยเหี้ยมันไม่ไหวหรอกชิ ช้างแม่งแข็งจัดเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เอาม้าลงก็ล่ะ เอาม้าไม่ลงก็จบอ่ะ เอาม้าไม่ลงก็จบอ่ะชิน้อง เรียบร้อย
โอ้โหเออไม่มีตัดเลือดว่ะ
กูว่าแล้วเฮียไม่เอาของตัดเลือด
มันไม่มีกูไม่เคยเจอเลย
ม้าแม่งอย่างฟูเลย ม้าเฮียนี่แม่งฟูจัดเลยของ
ดีแลกมันหายไปไหนวะ
ของพ่องโคตรดีเชี่ย
ไหนวะของใครวะ
ของม้ามันอ่ะเฮีย
โอ้โห มึงดูอันดับหนึ่งดิมึงดูของมันดิไอชิบหาย
เออนั่นแหละ พ่องสลับสามวันหน่อยเฮีย
เฮียของแบบนี้ไม่เล่นกับพ่อไอ้สัตว์
ทอย มัน ของพ่อโคตรดีอ่ะแต่ไม่เล่นตัวโคตรโง่เลย
ให้กูรอดไปถึงให้กูรอดไปเถอะให้กูรอดเถอะให้กูชนะ
ไม่เล่นตัวเก่ง เลย
ขอร้องอ่ะ
ยังไงก็ชนะ แพ้ไปเลย อ่ะกอดท้อนใส่ช้างนะเชื่อกูโหดจัดเลย
เกาะท้อนใส่ให้ วอขาดดีกว่าถ้าจะใส่ถ้ามีอ่ะ
ช้างดีกว่าวัวขาดที่อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเออ
เชื่อไหมเชื่อไหมในฉัน ช่วย
เฮ้ยกูไม่เจอดีแหลกยิงอะเนี่ย
ของโง่ ฉันไม่คิดไปไป ฉันไม่คิดความแค่ไป
เฮ้ยใครเห่าอะไรวะ
เอาเฮียนี่ปากดีนะไอ้สัตว์
เฮ้ย
เหมือนเหวอน้อง มา ไป นี่มึงโดนไอ้เหี้ยท็อปสองแน่ชี้กูบอกเลยเหี้ยบีดสามตัวเหี้ยของอีกตัวอย่างโหดเลยจะแม่งของดีป่าวะผู้ของไม่โง่อ่ะ ไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ย
มึงดูที่หนึ่งแม่งยังเวลแปดอยู่เลย
จะใส่ของให้โคตรโง่เลยเหี้ยได้ใส่ของให้
ไหนวะ
ใส่ของให้ชิบหาย
ดีแล้วดีแล้วใส่โง่ดีแล้วกูจะได้กระทืบง่าย
ไอชี้ตัวเจอตัวสำรองท็อปหนึ่งเนี่ยดูทรงละเหี้ย
ๆเฮ้ยดีแลกมาแล้วว่ะ ตัดเลือดก็มาแล้ว เฮ้ยแต่ตังค์ไม่พอ
ท็อปหนึ่งไอ้หนึ่งไม่ต้องเชี่ย ไอ้เหี้ยจะทำรอเลี้ยวสามดาวไอ้เหี้ย
มีด้วยเหรอวะคนจะทำรถเรียกสามดาว
เนี่ยไอ้เหี้ยท็อปหนึ่งอ่ะ ขาดตัวเดียวเนี่ยไอ้เหี้ยขึ้นสามดาวเลยเนี่ย
โอ้ยตังค์ไม่พอว่ะ
Island is in my hands.
ทำทำบั๊กไม่ได้ว่ะตังค์ไม่พอชิบหาย เออกูขอกูรอดเถอะให้กูรอดเถอะ
เรียบร้อยชี้โดนแน่เนี่ย เอาชี้เจอนี่นี่ว่ะ โอ้ยเหี้ยนี่ใส่ของโง่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยนาคอสจะหลับดิ หลับหน่อยเฮ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยแตกเลย
เรียบร้อย
โอ้ยเหี้ยเกมกาก
เหี้ยนี่ไอ้ท็อปหนึ่งไม่ไหวกับมึงว่ะชิท็อปหนึ่งแม่งไม่ไหวกับมึงว่ะ
เหรอ
As heaven's will.
เออ
โอ้ยกูน่าจะเจอ top หนึ่งไอ้สัตว์แล้วตัวสำรองเจอที่สอง ไป
Island is in my hands.
ช่างมัน